จะถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะเพราะสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าวันนี้หลายๆคนถามว่าอาจารย์มีโอกาสเท่าไหร่เราก็ประเมินตัวเองว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราทำให้มาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มแล้วก็ เด็กๆไม่ยอมไม่ย่อแล้วก็สู้ถามพยักหน้าเอาไหมเอาก็ก็โอเคก็เห็นอย่างเงี้ย นะครับผม
วันนี้กระแสแฟนบอลมาเยอะมากครับอย่างกับทีมชาติเลยอาจารย์อาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นต้นเกิดต้นเหตุแห่งกระแสไหมครับ
คือผมขอบคุณจริงๆนะบรรดาแฟนๆคลับทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าอยากให้บอลไทยอยากเห็นบอลไทย ไปบอลโลกอยากเห็นบอลไทยที่พัฒนาขึ้น ไม่อยากเห็นบอลไทยที่ต้องมาทะเลาะกันนะครับแล้วก็อยากเห็นบอลไทยที่เดินหน้าไปด้วยกันแล้วก็ช่วยกันและอยากเห็นกองเชียร์แล้วก็คนไทยนะครับมาร่วมเชียร์นะครับดีกว่าไปเดินขบวนอยู่แถวชายแดนนะครับมาเชียร์บอลเนี่ยนะครับได้อะไรหลายๆอย่างครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์ครับ เตจากเด็กที่ที่ไหนก็ไม่เอาแต่มาอยู่กับอาจารย์ วันนี้พาทีมเข้าชิงอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็ถามว่าเขาเล่ร่อนมาจากบางเสร่นะครับก็มาเรื่อยนะครับก็ชีวิตเขาก็เดินหนทางมาเรื่อยๆ มาณวันนี้ผมเชื่อว่าเขาคงจะต้องตั้งหลักปักฐาน แล้วก็ก็บอกแล้วว่าถ้าอยู่กับกูทนได้ นายดัง แต่ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องจากกันในฉะนั้นวันนี้เตเขาทำได้หลายๆอย่างผมเชื่อว่าเหมาะสมแล้วถ้าโอกาสข้างหน้าถ้าเขาจะเดินทางต่อไปอีกที่ไกลกว่านี้ผมก็ยินดีนะแต่ถ้าเป็นระดับชาตินะแต่ถ้าเป็นระดับโรงเรียนก็ขอให้เขาอยู่ที่นี่แหละเพราะผมรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะก็จะดูแลเขาจนกว่าจะจบม หกนะครับ
วันแรกที่เจอเตนี่ มองมองเห็นอะไรในตัวเต
คือผมมองขั้นแรกอันดับแรกสงสัย สงสัยก่อนแล้วว่าไอ้นี่คงมาไม่ดีแน่เลยคงจะเอาเชื้ออะไรต่ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยเราก็เลยมาก็พอดีก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเราก็เลยบอกข่าวว่าอยากอยู่จริงเหรอเขาก็บอกเขาอยากอยู่นะ อยากอยู่แล้วก็อยากอยู่หมอนทองเพื่อนเขาไปแล้วแต่ตัวเขายังอยู่ก็ถือว่าเขาเขายังมุ่งมั่นนะผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาสำเร็จแล้วล่ะเขามองตัวเขาเองแล้วผมเชื่อว่าใครจะดูถูกหรือดูแคลนนะ แม้กระทั่งมาบยางพรนะ ประเมินเขาไม่เอาเขาเนี่ยผมถือว่าเขามาวันนี้เขาเขาประสบความสำเร็จเลยนะครับ ครับ
เต้เหรอครับ โอ้แจ้งเกิดเป็นโปรเลยครับกับรายการนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
รู้สึก รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาอยู่กับอาจารย์สกลครับ ต้องขอบคุณครับ ที่รับผมเข้ามาอยู่ตั้งแต่แรก
หมอนทองนี่จากทีมไหนก็ไม่ทราบครับอ่าวันนี้ครับเข้าชิงแล้วครับ
รู้สึกภูมิใจในตัวครับเข้าชิงรายการใหญ่ๆเจ็ดสีแบบนี้ครับ
วันที่เจอจานคนวันแรกนี่นึกว่าตัวเองจะมาถึงขั้นนี้ไหม
ไม่ครับคิดว่าได้มาอยู่ประมาณเดือนสองเดือนน่าจะออกครับตอนแรกคิดแบบนี้
แฟนบอลแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจครับ ที่มาตามเชียร์หมอนทองขนาดนี้เยอะขนาดนี้
ถ้ามีทีมไทยลีกมาเซ็นนี่เอาปะ
ต้องถามอาจารย์คนนั้น
เออ มาดามมาดามแป้งรออยู่
<laughs> พูดถึงนัดชิงหน่อยนัดชิงหน่อย
เช พูดถึงจริง
ก็เต็มที่ครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสู้เพื่อทีมแล้วก็เพื่อแฟนบอลแล้วก็ครอบครัว
ชวนแฟนๆเบอร์ หมอนทองมาหน่อย
ก็ฝากแฟนๆหมอนทองครับมาเชียร์กันเยอะครับที่สนามศุภชลาศัยครับวันที่แปดครับ